ไปดูบรรยากาศสถานที่จริงที่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นสถานที่ในการนำเถ้าอัฐิของหลวงพ่อคูณนั้นไปลอยอังคารนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้ว
ค่ะ
ทั้งเรื่องของเต็นท์โต๊ะเก้าอี้นะฮะเป็นการรองรับประชาชนที่จะไปร่วมพิธีนั่นเองนะครับที่บริเวณลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำโขงตั้งแต่บริเวณหน้าสถานีเรือหนองคายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงไปจนถึงหน้าพระธาตุกลางน้ำทางจังหวัดหนองคายได้จัดเตรียมพื้นที่ในการรองรับประชาชนลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธาต่อพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณ
อืม
ปริสุทฺโธที่ต้องการจะไปร่วมพิธีลอยอังคารในแม่น้ำโขงในวันนี้นะครับก็มีการกางเต็นท์ จัดเตรียมเก้าอี้ระบบไฟฟ้าวางโต๊ะสำหรับโรงทานที่คนที่จะประสงค์จะไปนำอาหารคาวหวานน้ำดื่มเนี่ยไปจัดทำโรงทานแล้วก็มีห้องน้ำเคลื่อนที่ไว้บริการพี่น้องประชาชนด้วยซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากไปร่วมพิธีตั้งแต่เช้าแล้วครับไปจนถึงเสร็จสิ้นพิธีในช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงก่อนจะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันต่อไป ส่วนเหตุผลมีหลายคนถามว่าทำไมทำไมต้องนำเถ้าอัฐิของหลวงพ่อคูณไปลอยอังคารที่ลำน้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
นะครับนายพระเดชสุขเกษมวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายบอกว่า คนเราเนี่ยนะเกิดมาจากธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟเมื่อเสียชีวิตไปแล้วจะกลับคืนสู่ธรรมชาติผ่านแม่น้ำเป็นตัวกลางการลอยอังคารได้อิทธิพลมาจากอินเดียนะครับที่ต้องการให้ชีวิตหลังความตายเนี่ยสงบร่มเย็น ส่วนการที่ประชาชนจำนวนมากมักจะมีการนำเถ้าอัฐิไปลอยอังคารในแม่น้ำโขงที่หนองคายเนี่ยอยู่ที่บริเวณพระธาตุล่าหนองนั้นเนี่ยเพราะว่าพระธาตุล่าหนองเนี่ยเป็นพระธาตุเก่าแก่ลักษณะคล้ายกับพระธาตุพนมจากตำนานระบุเอาไว้ว่าพระธาตุล่าหนองเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคราวเดียวกันกับพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม พระธาตุโพนจิกเวียงงัวและพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่นำเถ้าอัฐิของญาติผู้ล่วงลับไปโปรยในแม่น้ำโขงอานุภาพของแม่น้ำโขงจะช่วยให้ดวงวิญญาณของบุคคลอันเป็นที่รักนั้นไปสู่สุคติ ด้วยการได้อยู่ใกล้กับองค์พระธาตุกลางน้ำตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชาวพุทธนั้นเลื่อมใสศรัทธาเช่นเดียวกันกับเถ้าอัฐิของหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับ